ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวบ้านบ้านเนินตะขบหมู่ที่ 4 ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ต่างพากันฮือฮาเมื่อพบต้นกล้วยประหลาดซึ่งถูกตัดลำต้นหายไปเกือบครึ่ง เหลือแต่ตอ แต่อยู่มาวันหนึ่งกลับพบว่ากล้วยและหัวปลีได้โผล่ออกมาจากกลางลำต้น สร้างความอัศจรรย์ให้แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก ผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบที่บริเวณหัวไร่ปลายนาของนางณัฐการศรีก่ออายุ 42 ปี อยู่บ้านเลขที่ 115/1 บ้านเนินตะขบหมู่ที่ 4 ตำบลวังโป่ง อำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งได้ปลูกกล้วยไข่พันธุ์มาเลไว้รวมกันราว 7-8 ต้น แต่มีอยู่ 1 ต้นที่มีความผิดปกติแปลกประหลาดไปจากต้นอื่น และพบว่าออกลูกและหัวปลีโผล่ออกมาจากกลางลำต้น ซึ่งถูกตัดหายไปสร้างความฮือฮาให้แก่เจ้าของเป็นอย่างมาก จึงนำไปเล่าให้เพื่อนบ้านฟัง กระทั่งวันนี้ชาวบ้านและเซียนหวยจำนวนหนึ่ง ต่างพากันมาจัดเตรียมดอกไม้ธูปเทียน เครื่องเซ่นไหว้ แต่งขันห้า เพื่อประกอบพิธีขอหวย ต้นกล้วยประหลาดตามความเชื่อ โดยใช้แป้งฝุ่นลูบเบาๆที่หวีของกล้วย ปรากฏว่าบางคนก็เห็นเป็นเลข 507 บางคนก็เห็นเป็นเลข 547 และจากการนับผลกล้วยพบว่ามีทั้งหมด 6 หวี จำนวน 69 ลูก ขณะเดียวกันชาวบ้านเชื่อว่าเป็นกล้วยไข่ จึงได้นำธูปเสี่ยงโชคของไอ้ไข่มาจุดบูชา ปรากฏว่าเห็นเลข 420 จึงเตรียมนำเลขที่ได้ไปเสี่ยงโชค เสี่ยงดวงตามความเชื่อกันต่อไป
บัดนี้การมานับหวีการมานับลูก
เพิ่นสิเปิดโชคเปิดลาภให้เฮานี่ละ